อะไรคือปัจจัยที่สำคัญที่สุด อะไรที่คุณใช้พิจารณาในการเลือกซื้อรถมือสอง หลายๆท่านมีความต้องการที่จะเลือกซื้อรถมือสอง แต่ก็มีปัญหาคาใจ มีปัญหาใหญ่ หลายๆคนดูรถมือสองไม่เป็น ไม่กล้า กลัว ไม่มั่นใจ ไม่เชื่อมั่น ที่จะเลือกซื้อรถมือสอง เคยได้ยินข่าวด้านลบเกี่ยวกับรถมือสองมาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรถย้อมแมว รถชนหนัก รถพลิกคว่ำ รถน้ำท่วม ตลอดจนรถผิดกฎหมายโอนไม่ได้ ข่าวต่างๆนานายิ่งทำให้เกิดความกลัว และก็วิตกไม่สบายใจ ไม่กล้าที่จะเลือกซื้อรถมือสอง แต่ก็มีความจำเป็นหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความจำเป็นทางด้านการเงิน มีงบประมาณไม่มากพอ มีรายได้ไม่มากพอ มีรายได้จำกัด มีหนี้มีสิน มีภาระที่ต้องเลี้ยงดูครอบครัว ตลอดจนนะครับ มีภาระหนี้สินเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าด้วยเหตุผลประการใดก็แล้วแต่ ไม่ว่าความจำเป็นประการใดก็แล้วแต่ แต่ในชีวิตนั้นก็ยังมีความจำเป็นที่ต้องใช้รถยนต์ หรือว่าในชีวิตนั้นก็ยังต้องตามตามความฝัน อยากมีความสะดวกสบาย อยากจะทำให้ชีวิตดีขึ้น อยากจะท่องเที่ยว อยากจะเดินทาง ตลอดจน อยากจะเติมเต็มความฝันของตัวเอง ให้ความฝันนั้นเป็นจริง ให้ความฝันนั้นสำเร็จตามที่ตัวเองวาดฝันไว้ โดยเฉพาะท่านใดที่อยู่ในช่วงเกษียณอายุราชการ หรือว่าเกษียณอายุการทำงาน ก็มักที่จะอยากจะเลือกซื้อรถมือสองที่เป็นรถในฝันของตัวเอง หรือว่ารถที่ตัวเองนั้นเคยหลงไหลคลั่งไคล้ในอดีต หรือว่าในยามที่เป็นหนุ่มสาว เอาล่ะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นใคร ถ้าหากว่าท่านอยากจะเลือกซื้อรถมือสอง อะไรที่ท่านใช้ในการพิจารณาเลือกซื้อรถมือสองมากที่สุด อะไรคือปัจจัยที่สำคัญมากที่สุด เพราะรถมือสองนั้นมีให้เลือกเป็นจำนวนมาก ตั้งแต่ราคาหลักหมื่นไปจนถึงหลักหลายล้านบาท มีให้เลือกหลายรุ่นหลายยี่ห้อ ทั้งรถญี่ปุ่นหรือรถยุโรป ทีนี้ในคลิปนี้ผมก็จะมีปัจจัยอยู่ ห้า ปัจจัยที่ทำให้ท่านนั้นลองพิจารณาดูว่าแต่ละข้อที่ผมจะพูดไปนี้มันมีความสำคัญอย่างไร และแต่ละข้อตามที่ผมจะพูดไปนี้ไม่ได้เรียงลำดับความสำคัญนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผม ท่านก็ลองพิจารณาดูว่ามันจะถูกต้องตรงกับที่ท่านคาดหวังไว้หรือไม่ และแต่ละปัจจัยนั้นมันจะมีผลกระทบในการตัดสินใจของท่านอย่างไร ไปดูกันเลยครับ ปัจจัยที่สำคัญในการเลือกซื้อรถมือสองที่ผมให้น้ำหนักมากๆนะครับก็จะมีด้วยกันอยู่ประมาณห้าข้อประกอบไปด้วยข้อที่หนึ่งนั่นก็คือ ค่าซ่อมไม่แพง ซ่อมแซมง่ายอะไหล่หาง่าย ซ่อมที่อู่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องซ่อมศูนย์ก็ได้ ข้อสอง เป็นรถสวยรถสภาพดีรถคุณภาพดีที่สามารถที่จะใช้งานได้อีกอย่างยาวนานหลายปี ข้อสามเป็นรถแบรนด์เจ้าตลาด ซื้อง่ายขายคล่อง ข้อสี่ ขายต่อราคาดีราคาตกไม่มากขาดทุนไม่มาก และข้อห้า มีบริการหลังการขายที่ดีมีการรับประกันหลังการขาย มีการรับผิดชอบการโอนทุกกรณี นี่ก็จะเป็นห้าปัจจัยที่ ผมนั้นให้ความสำคัญในการเลือกซื้อรถมือสอง เป็นยังไงบ้างครับ พอที่จะตรงกับที่ท่านคิดไว้หรือไม่อย่างไร ทีนี้ในส่วนของรายละเอียดที่ผมจะขอยกตัวอย่างนะครับว่ามันมีความสำคัญยังไงนะครับในส่วนของข้อหนึ่ง ค่าซ่อมไม่แพงซ่อมแซมง่ายอะไหล่หาง่ายซ่อมแซมที่ไหนก็ได้ซ่อมแซมที่อู่ไหนก็ได้จังหวัดไหนก็ได้ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมมองว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของรถมือสองนะครับเพราะว่า รถมือสองที่ผ่านการใช้งานมาแล้วส่วนใหญ่ ชิ้นส่วน อุปกรณ์ในรถนะครับมันจะชำรุดบกพร่องมันจะเสียหายมันจะเสื่อมสภาพหรือว่ามันหมดอายุ คนที่ซื้อไปก็จะต้อง ซ่อมแซมบำรุงรักษา ให้รถนั้นอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานให้รถนั้นอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ให้รถนั้นใช้งานได้ตามปกติฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ จะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าจะเป็นรถยี่ห้อใดรุ่นใดก็แล้วแต่ไม่ว่ารถจะดีขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับมันจะต้อง ได้จ่ายค่าซ่อมแซมในส่วนนี้ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในส่วนของค่าซ่อม เพราะว่า เรารู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าการที่เราไม่มีเงินมากพอที่จะซื้อรถใหม่ป้ายแดงนั้นเพราะเราต้องการที่จะประหยัดเงิน เราก็เลยต้องการเลือกซื้อรถมือสองนั่นเองฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญครับ ในเมื่อเรามีเงินไม่มากพอที่จะซื้อรถใหม่ป้ายแดงแล้วในขณะเดียวกันนะครับผมก็ยังคาดหวังว่าเราก็ต้องการจ่ายค่าซ่อมที่ไม่แพงอีกด้วยซ่อมแซมง่ายอะไหล่หาง่ายซ่อมที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นที่ต้องต้องซ่อมศูนย์เพราะว่าการซ่อมรถที่ศูนย์นั้นเราก็รู้กันดีอยู่แล้วนะครับถึงแม้มันจะมีมาตรฐานที่ดีก็จริงแต่มันก็ต้องแลกมากับค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าซ่อมที่อู่หรือว่าซ่อมร้านทั่วไปนั่นเองฉะนั้น สิ่งที่ผมให้น้ำหนักให้ความสำคัญมากที่สุดเกี่ยวกับการเลือกซื้อรถมือสองผมจะให้น้ำหนักไปที่เป็นรถที่ซ่อมแซมง่าย อะไหล่หาง่ายซ่อมที่ไหนก็ได้ซ่อมที่อู่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องซ่อมศูนย์ผมถือว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ สำคัญที่สุดของการเลือกซื้อรถมือสองท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าข้อนี้มันจะถูกต้องตรงใจท่านหรือไม่อย่างไร ส่วนลำดับต่อมานะครับก็เป็นข้อสองรถสภาพดีรถสวยรถคุณภาพดีใช้งานได้อย่างยาวนาน ตัวนี้นะครับสำหรับข้อนี้ก็จะเป็นข้อที่ผมให้น้ำหนักรองลงมาเพราะว่ารถสวยรถสภาพดีรถคุณภาพดี คงไม่มีใครไม่ชอบ หลายๆท่านนั้นพร้อมที่จะจ่ายเงินให้กับรถสวยรถคุณภาพดีถึงแม้ว่าจะเป็นรถที่ราคาแพงก็ตามเพราะมองว่าต้องการเลือกรถที่ถูกต้องต้องการเลือกช้อยที่ถูกต้อง ต้องการความคุ้มค่า ในระยะยาวต้องการที่จะใช้งานอีกยาวนานต้องการที่จะใช้งานให้คุ้มค่ากับเงินทุกบาททุกสตางค์นั่นเอง ส่วนข้อสามนะครับก็จะเป็นในส่วนของแบรนด์เจ้าตลาดหรือว่ายี่ห้อ และรุ่น ของรถที่ซื้อ สิ่งเหล่านี้ก็ถือว่ามีความสำคัญนะครับเพราะว่าแบรนด์เจ้าตลาดที่ซื้อง่ายขายคล่อง แบรนด์เจ้าตลาดเราต้องยอมรับว่าแบรนด์เจ้าตลาดนั้นเขาจะมีการทำตลาดไว้เป็นอย่างดีมีการทำตลาดต่อเนื่องมากว่าหกสิบปีแล้วซึ่งสิ่งที่จะให้ประโยชน์กับคนที่ใช้รถนั่นก็คือสามารถที่จะเอาเข้าซ่อมแซมที่ศูนย์บริการ ที่มีทั่วทุกจังหวัดหรือว่าศูนย์บริการนั้นมีครอบคลุมสามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายบางแบรนด์นะครับอาจจะมีทุกอำเภอก็ได้นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่จะทำให้ผู้บริโภคนั้นเกิดความมั่นใจถ้าหากว่าใช้รถในระยะยาวหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อ ถึงแม้รถจะผลิตมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปีก็ยังมีอะไหล่ให้เลือกซื้ออยู่ก็ยังมีอะไหล่ที่จะสามารถเบิกศูนย์ได้ฉะนั้นแบรนด์เจ้าตลาดก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะใช้ในการเลือกซื้อรถมือสอง ส่วนต่อมานะครับก็เป็นในส่วนของข้อสี่ เป็นการนะครับขายต่อราคาดีขาดทุนไม่มาก สิ่งเหล่านี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าหลายๆท่านที่ซื้อรถมือสองไป ในยามที่ตัวเองต้องการที่จะใช้รถในสถานการณ์วิกฤตอย่างเช่นวิกฤตโควิดแบบนี้อาจจะเลือกซื้อรถมือสองที่ราคาถูกหรือว่าราคาที่มันสามารถที่จะประหยัดเงินไล่หลายแสนบาทเพื่อที่จะใช้ในยามที่ตัวเองมีวิกฤตแต่ในยามที่มีรายได้มากในยามที่เศรษฐกิจดีขึ้นในยามที่ ครอบครัวมีรายได้มากขึ้นก็อยากจะเปลี่ยนแปลงรถหรือว่าอยากจะซื้อรถคันใหม่อยากจะออกรถใหม่มันก็สามารถที่จะทำได้ง่ายและก็สามารถที่จะไม่ขาดทุนมากนัก การขายต่อราคาดี การซื้อรถที่ เป็นความต้องการของตลาดหรือว่าตลาดให้การนิยมชมชอบนั้นก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญฉะนั้น การขายต่อราคาดีหลายๆท่านก็มักจะพิจารณาข้อนี้เช่นกันเอาเป็นว่าถ้าหากว่าท่านต้องการซื้อรถที่ขายต่อราคาดีท่านก็ต้องให้น้ำหนักที่ข้อนี้ ส่วนข้อห้านะครับเป็นข้อสุดท้ายนั่นก็คือบริการหลังการขายและการรับประกันหลังการขาย สิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกทางด้านจิตใจหรือว่ามันเป็นความรู้สึกทางจิตวิทยาเพราะว่าความมั่นใจเราไม่สามารถที่จะ สัมผัสได้ไม่สามารถที่จะจับต้องได้แต่ถ้าหากว่ามีคำมั่น มีสัญญามีเอกสาร ว่า ผู้ขายจะรับผิดชอบผู้ขายจะ รับประกันถ้าหากว่ารถนั้นเกิดปัญหาอย่างเช่นเครื่องยนต์กลไกเกียร์หรือระบบชิ้นส่วนที่สำคัญของรถนะครับผู้ขายจะเป็นผู้รับผิดชอบหลังการขายไม่ว่าจะเป็นรับประกันหนึ่งเดือนสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีหรือรับประกัน หนึ่งหมื่น กิโลเมตร สองหมื่น กิโลเมตร สามหมื่น กิโลเมตรก็แล้วแต่ตลอดจนการรับประกัน การโอนทุกกรณีรับประกันว่าเป็นรถที่สามารถโอนได้ซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมายสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอีกข้อหนึ่งเพราะหากว่าเราซื้อรถมือสองไปแล้วเป็นรถที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายไม่สามารถที่จะโอนได้มันก็จะเป็นปัญหากับผู้ซื้อมันก็จะเป็นภาระกับผู้ซื้อหรือพูดง่ายๆว่าผู้ซื้ออาจจะถูกหลอกผู้ซื้อนั้นมีความเสี่ยงมากนั่นเองการรับประกันหลังการขายไม่เพียงแค่จะทำให้ผู้ซื้อมีความมั่นใจเท่านั้นนะครับมันยังทำให้ ผู้ซื้อนั้นรู้สึกว่า เป็นธรรมรู้สึกว่าไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ขายด้วย เป็นยังไงบ้างครับกับห้าข้อ กับปัจจัยห้าข้อที่สำคัญที่สุดในการเลือกซื้อรถมือสอง ในแต่ละข้อที่ผมพูดไปนั้นมันถูกต้องตรงใจของท่านหรือไม่อย่างไรท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับผมจะทบทวนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือข้อที่หนึ่ง ค่าซ่อมไม่แพงซ่อมแซมง่ายอะไหล่หาง่ายซ่อมที่อู่ไหนก็ได้ข้อสองรถสภาพดีคุณภาพดีรถสวยใช้งานได้ยาวนานอีกหลายปีข้อสามเป็นแบรนด์เจ้าตลาดซื้อง่ายขายคล่อง ข้อสี่ ซื้อขายง่ายขายต่อราคาดีขาดทุนไม่มากและข้อห้าบริการหลังการขายมีรับประกันหลังการขายรับผิดชอบการโอนทุกกรณีรับประกันการโอนทุกกรณี นี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้ท่านนั้นใช้ในการพิจารณาเลือกซื้อรถมือสองไม่ว่าท่านจะซื้อกับเต็นท์ไหนซื้อกับใครซื้อที่ใดก็แล้วแต่ก่อนที่ท่านจะเลือกซื้อรถมือสองโปรดใช้วิญญาณโปรดใช้ความคิดอย่างถ้วนถี่เพื่อที่จะทำให้ท่านนั้นสามารถเลือกซื้อรถมือสองได้ถูกต้องตรงใจกับท่านได้มากที่สุดและท่านก็จะมีความสุขจากการเลือกซื้อรถมือสองและท่านก็จะประหยัดเงินจากการเลือกซื้อรถมือสอง